ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มีอยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม fc24mobile นะวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาเปิดแต้มแรงค์นะครับผมที่เป็นคู่แข่งดิวิชั่น ก็ที่เราเล่นแรงไปเนี่ยมัน refresh เรียบร้อยแล้วนะผมก็วันนี้นะครับผมได้ ID น้องฮาแลนด์มาเปิดอีกแล้วนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่เข็ดหลาบสักทีนึงนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเอาของดีให้น้องเขานะครับแล้วก็รวมถึงตัวผมด้วยนะครับตัว ID ผมเนี่ยผมก็จะเปิดในคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปเปิดแต้มแรงกันเลยนะครับก็เข้ามาที่ในดิวิชั่นนะครับเราก็จะเปิดทางด้านของดิวิชั่น1กันก่อนเลยนะครับน้องเขามีทางด้านของโล่เงินเนี่ยอยู่ 20,000 โล่นะครับก็ครั้งแรกเหมือนเดิมเซิร์ฟแล้วค่อยไต่ระดับขึ้นไปนะครับผม ไปแพ็คแรก เขาเรียกว่า วอร์มมือนะฮะ ของดีมันกำลังจะมาแพ็คเดียวมันก็ออก ไปครับผม อันนี้เขาเรียกว่า basic นะฮะถือว่าไม่แย่นะครับ rate ออก84นะครับผมแต่ว่า rate ของมันจริงๆเนี่ยคือ81ถึง97นะครับขยับมาแค่3 over นะครับไม่รู้ว่าจะขยับมาเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับ ไป2แพ็คนะครับ600โล่เงิน ขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยๆ ไป วอล์ก ยัง EM ยังไม่รู้งานนะครับยังกักอยู่นะครับยังกักอยู่ ในเมื่อ2แพ็ค1แพ็คมันไม่ออกขยับเป็น3แพ็คนะครับ900โล่เงิน ขวาร้ายซ้ายดีแสงมาแล้วไป วอก เอาหมุนหมุนด้วย CB ใครวะ โรมา วอล์กเพื่ออะไรนะฮะ วอล์กเพื่ออะไรแบบแจ้งเตือนเหรอว่าเอ้ยกำลังมาแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับยังไม่มานะครับเปิดไปประมาณ6แพ็คแล้วนะครับ 5 แพ็คไป นะฮะ ของดีเนี่ยมันต้อง5แพ็ค นะครับ เขาเรียกว่าเปิดแบบมาราธอน2แสง EA มาแน่นอน EA แจ้งมาแล้วไปครับผม หัวมา จะเป็น LB ใครวะ จอร์ดี้อัลบา นั่นเริ่มโผล่นะ ล้านหนึ่งเริ่มโผล่นะครับล้านหนึ่งเริ่มโผล่เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยสูตรของมันจริงๆเลยคือทีเดียวครับผม ทีเดียวหวานเจี๊ยบนะครับ number one ขวามา นั่นมาแล้วทีวายอังกฤษ CM อ้าว CB ใครวะสโตนเหรอ เอ้ย พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นนะฮะ พอได้ลุ้น91ถือว่าไม่แย่นะครับ9แพ็ค ในดิวิชั่น1ได้91มาเท่าไหร่4ล้านก็ถือว่าไม่แย่นะ เป็นเงินเป็นทองอยู่นะ เป็นเงินเป็นทองอยู่นะครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับดิวิชั่น1แต่ของจริงๆเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ89ถึง97นะครับแล้วก็81ถึง97 4ตัวนะครับตรงนี้เนี่ยเปิดได้5ครั้งเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีของรางวัลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เมสซี่ฮาแลนด์ซาร่าหรือจูดเบลลิงแฮมนะครับไปแพ็คแรก3แสงซ้ายมือแพงเสมอนะครับผม ไปครับผม วอล์ก UCL ว่ะ อาเจนใครวะ อวาเลส เอ้ยไม่ใช่ มาติเนส โอ้ย5 ล้านได้อยู่นะ 5-6 ล้านถือว่าได้อยู่นะครับไม่แย่นะ ไม่แย่นะเป็นเงินเป็นทองอยู่นะครับเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ4 ล้าน10 ล้านแล้วป่ะเราได้ประมาณ10 ล้านแล้วนะยังไม่รวมตัวไอ้พวกนี้นะ เอ้ยมานะมานะเป็นเงินเป็นทองอยู่นะครับ10 ลง 10 ล้านเนี่ย ไป แพ็คที่2เบอร์2นี่ว่ะเราชอบเบอร์2นะผมเบอร์ตองอะไรวะเนี่ย ไป วอล์กสวย ลิเวอร์ว่ะ ST ใครวะ มันการันตีเท่าไหร่นะ89มึงก็ให้โลนมา89จริงๆนะครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆสำหรับเกมนี้ very good นะฮะ ไป Tap to open 3แสงแพงเสมอผมยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะ3แสงมันต้องมานะครับ2แสงผ่านไป อีกแสงหนึ่ง มาหน่อยเว้ย TY ทุ่มโอ้ UCL อีกแล้ว โอเดกาดโอ้โห90 2ล้าน มาเพื่อ ไม่เอาฮาลงฮาแลนด์ UCL ป่าวะ อย่างน้อยๆนี่ก็เป็นเงินอยู่นะฮาแลนด์เนี่ยนะฮะแม่เอาโอเดกาดมาเฉยเลย โอ้ วัยรุ่นไปแพ็คที่4อย่าไปย่อท้อนะครับท้อมีไว้ลิงถือ นะครับเรามุมขวาบนบ้างนี้ไอ้มุมขวาล่างบ้างนี้ มุมขวาล่าง ไปครับผม เอามาแล้วสเปน CM ใครวะ ถือว่าได้อยู่ไหม ตอนแรกนึกว่าโดนโรดี้โผล่แล้วนะตัว97เนี่ย โอ้โห2 ล้านแม่งไม่ต่างกันเลย TY มาจริงนะแต่แบบแม่ไม่ใช่ตัวท็อปว่ะ ไม่ใช่ตัวท็อปอ่ะไม่เป็นไร แพ็คสุดท้ายนะครับของคู่แข่งดิวิชั่น2นะครับของ ID น้องฮาแลนด์นะ ไป โอ้เขียวว่ะ บาซิน CB ใครวะ ชื่ออะไรอ่ะดันเต้เหรอใช่ไหม92ราคาน่าจะแรงอยู่นะ5 ล้าน6 ล้านอะได้อยู่นะครับดีกว่า TY เมื่อกี้เนี่ย นะฮะถือว่าได้อยู่นะครับผมก็ได้ทางด้านของ ดันเต้นะครับผม5 ล้าน6 ล้านแล้วกันผมตีแบบกลมๆนะกลมๆ6 ล้าน12 ล้านนะครับ12 ล้าน16 ล้านนะครับ18 ล้าน 10 20 ล้านนะครับ นอกนั้นก็คล้ายๆกันไปก็ถือว่าโอเคนะแต้มของฟรีได้มา20 ล้านนะน้องพี่ก็ทำเต็มที่แล้วแหละนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู ID ผมกันนะครับโอเคนะครับผมก็กลับเข้าสู่ ID ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า ID ผมเนี่ยจะเกลือเหมือนน้องฮาแลนด์ไหมนะครับมาที่แลกเปลี่ยนคู่แข่งในดิวิชั่นนะครับก็แต้มของผมเนี่ยมีทางด้านของ 20,000 แต้มคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงแต้มทองเนี่ยผมขออนุญาตไม่สุ่มทางด้านของตัวดิวิชั่น6นะเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย นะรางวัลคู่แข่งในดิวิชั่น6เพราะว่ามันเริ่มต้นเนี่ย91เองนะครับผมจะมาแลกมาร์คเค3ตัวตรงนี้เนี่ยดูจะคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวเราแลกไปเลยตรงนี้เนาะ3ตัวเลยนะถือว่าคุ้มนะครับตรงนี้3ตัวแจมๆนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาลุ้นนะครับรางวัลคู่แข่งในดิวิชั่น1นะครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ นะครับระดับผมแล้วนะครับทีละ10ไปเลยนะครับเพราะว่ายิ่งเยอะยิ่งได้ลุ้น ไปครับผม โอมนะโมนะโมนะโมทีวายจงสถิตกับแพ็คนี้ด้วยเถิด ไป10แพ็คมึงให้กูแค่85มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้ กูจะร้องไห้ว่ะ กูจะร้องไห้10แพ็ค ไม่ให้อะไรเลยเหรอเอาดี ครึ่งแรกพอได้ลุ้น ครึ่งหลังพอได้แล้วนะฮะไปต่อคนจริงอย่าท้อ ท้อมีไว้ลิงถือ10แพ็ค ขวาร้ายซ้ายดี3แสงแพงเสมอ อีกแสงหนึ่งมา ไป ที่วายโอ้โหไม่ใช่ว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย 89กุนโดกัน น้องฮาแลนด์ว่าเกลือแล้ว แต่กูเกลือกว่าแม่โอ้โหรวมๆนี่ได้ดีสุดคือกุนโดกันเลยนะ เหลือจะเชื่อจริงๆนะครับสำหรับรางวัลคู่แข่งในดิวิชั่น1โอ้โห อันนี้นะครับคู่แข่งในดิวิชั่น2ไปครับผม ไม่มีคำว่าผิดสูตรผิดอะไรทั้งนั้นนะครับ คนเราคนจริงทำบุญมาเยอะ วันนี้ยังไม่ได้รูดซิปเลยนี่หว่าวันนี้รูดซิปกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรารูดมาตั้งแต่ตรงนี้เลยยันตรงนี้เลยนะครับผม แสงมาอีกแสงหนึ่ง ไปเป็นไงรูดเร็วด้วย วอล์กUCL อีกแล้ว ใครวะนี่ โอ้โห เกลือจังอะ เอ้ยเดี๋ยว แสดงว่าไส้ในมันดีหรือเปล่า เพราะว่า เลทมัน89ไม่ใช่หรอ ทำไมมันให้85มา ไป โอ้โห Walk TY Walk TY จริงนะครับแต่ว่า เป็นตัวกึ่มนะครับเป็นตัวกึ่มตรงนี้เนาะไม่เป็นไร แพ็คที่2ไปเบาๆครับผม นั่น สโตนเหมือนเดิมสโตนเหมือนน้องฮาแลนด์เลยโอ้โหกูเหลือเชื่อ ตอนแรกอะที่ผมเงียบอะผมรอลุ้นอะไรรู้ป่ะผมรอลุ้นตำแหน่งเว้ยถ้าอังกฤษ CM ปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยคือใช่แล้วถ้ามันมามาดริดอีกเนี่ยโอ้โหชัดเลยแต่ไม่ใช่ไงมันเป๋ตั้งแต่ตรง CB แล้ว โอ้เซ็งว่ะ แต่ยังน้อยๆได้อยู่4 ล้านนะครับเป็นเงินเป็นทองอยู่ ไปกันต่อ สูตรหัวหม่งเมาส์นะฮะสูตรหัวหม่งเมาส์ ดูนะฟังเสียงช้าๆชัดๆกันดีๆนะผม ไป มาเน่โอ้โหมึงยังตามหลอกหลอนนี่เหรอเอาดีๆ ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะไอ้มาเน่เนี่ยโอ้โหแม่งมาทุกวีคเอ้ยทุกแม่งมาทุกซีซั่นเลย นะฮะไอ้มาเน่เนี่ย กูเหลือเชื่อ กูไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่แล้ว ต่อนะครับ อย่าท้อยังเหลืออีก2แพ็ค2แพ็คเนี่ย มันต้องมาแหละว่า CR7 ฮาแลนด์อะไรก็ได้ที่มันเป็น UTOTY อ่ะ ไหนๆก็ใส่มาแล้วอ่ะให้เราหน่อยได้ไหมล่ะ ขอหน่อยได้ไหม นิดนึงก็ยังดี ตัวเดียวก็ยังดี ไป โอ้ ซอนก็ไม่ใช่ คิมมินแจก็ไม่ใช่ มึงใครเนี่ย เอ้ยโอเค ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่6 ล้านนะครับ6 ล้านถือว่าได้อยู่ขอโทษขออภัยนะฮะขออภัยเรารู้จักกันแล้ว เรารู้จักกันแล้ว ชื่ออะไรเนี่ยหวังฮีชานนะครับผมเรารู้จักกันแล้วนะฮะ แพ็คสุดท้าย มาหน่อยเถอะลูกตัวอะไรก็ได้ เนี่ยจะเป็นตัวแบบ แบร์นาโดซิวาก็ได้แบบตัวรางวัลชมเชยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มานะ ถือว่ารู้กันรู้มือรู้อยู่สบู่ไทย โอ้โหรู้อยู่สบู่ไทยไอสัตว์ มูเซียล่านะฮะรางวัลชมเชยมึงก็มี มึงก็ไม่ walk มา walk อะไร UCL โอ้โหกูจะเหลือจะเชื่อกับมึงจริงๆตายตายตาย ตาย อย่าหาเปิดนะครับไอ้แต้มแรงอ่ะเก็บดองไว้นะครับเอาไว้ทำบุญนะฮะตรงนั้นน่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ5 ล้าน6 ล้านนะผมตีกลมๆนะ6 ล้าน10 ล้าน14 ล้าน15 ล้านอ่ะผมตีให้แค่15 ล้านนะครับประมาณนี้เลยเกลือกว่าน้องฮาแลนด์เยอะนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ